ค่ะ พบกันกับฝ้ายอีกแล้วนะคะEP นี้เป็น EP ที่ต่อจาก EP ก่อนๆนะคะ ที่ฝ้ายได้อัพคลิปลงนะคะ ก็จะเป็นวิธีการพาด้วงหนีหนาวนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นพลาสติกใสนะคะ ที่ฝ้ายเอามาจำลองทำเป็นเหมือนโรงอบบอนสีอะค่ะเพื่อนๆ ก็คือรักษาอุณหภูมิเนาะ ก็คือจำลองมาจากตัวนั้นเลย เพราะว่าวันนั้นน่ะเครียดมากด้วงตายนะคะ คุยกับเพื่อนว่าจะทำยังไงเพื่อนก็เลยบอกว่าลองเอาเข้าเลี้ยงในห้องดู แต่ก็คือบ้านไฟเหมือนที่ว่าคือไฟทำบ้านยังไม่เสร็จก็เลยเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ก็เลยใช้นึกขึ้นได้ว่าอ่ะเราลองทำเป็นเหมือนโรงอบบอนสีดูนะคะ ส่วนพลาสติกที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ ก็คือเราสามารถหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะคะ ของฝ้ายจะหาซื้อง่ายหน่อยคือที่ฝ้ายทำงานนะคะ ก็คือโฮมโปรเนาะเขาจะมี พลาสติกแบบนี้ขายนะคะ ก็คือจะมีหลายไซส์เลยเล็กกลางใหญ่นะคะ โดยที่ฝ้ายใช้ตัวนี้ฝ้ายจะใช้ขนาดกลาง จะอยู่ที่ม้วนละ100 กว่าบาทนะคะ ไม่ถึง150 130นี่แหละประมาณนี้นะคะ โดยฝ้ายจะเอามาคลุมหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือ เหมือนตัวนี้ด้านนี้ที่เห็นนะคะ จะมีเสียงโรงเรียนหน่อยนะคะ เพราะว่า ครูเขากำลังคุยกับนักเรียนเนาะ เพราะว่าบ้านฝ้ายใกล้โรงเรียนหน่อยอะ กลับเข้ามาเรื่องของเราต่อ ก็คือตัวนี้นะคะ เป็นพลาสติกใสฝ้ายจะใช้อยู่2ม้วนนะคะ ฝ้ายจะคลุมแบบนี้เลย ก็คือข้างบนด้วยนะคะ แล้วก็ จะปล่อยช่วงอากาศให้เขานะคะ ตัวนี้คือให้อากาศเข้าเนาะ เนี่ย อาจจะมีแมงหน่อยนะคะ เพราะว่าฝ้ายยังไม่ทำกะละมังที่จะฆ่าแมงหวี่เนาะ แต่ฝ้ายจะมาถ่ายตัวนี้ให้เพื่อนๆดู เนี่ยเป็นพลาสติกนะคะเพื่อนๆตัวเนี้ยคลุมเลย ก็คือเว้นอากาศให้เขานิดนึง พอเราเดินเข้ามาข้างใน อากาศก็จะเป็นประมาณว่าแบบ คงที่อะค่ะเพื่อนๆก็คือไม่มีลมโกรก เมื่อกี้ฝ้ายยืนอยู่ข้างนอกก็คือเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ พอเข้ามาข้างในถามว่า เย็นไหมก็มีนิดหน่อยแต่เหมือนมันจะอุ่นๆค่ะเพื่อนๆแมงมา เหมือนจะมันอุ่นๆนะคะ ก็คือไม่มีลมโกกเนาะ เดี๋ยวฝ้ายขอเก็บแมงแป๊บนึง ส่วนที่ฝ้ายว่าฝ้ายพาด้วงหนีหนาวก็จะเป็นเซตนี้เลยเนาะ เซตที่ฝ้ายเคยพาเพื่อนๆดูตอนนั้นนะคะ ก็คือมันเริ่มตายเนาะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ แมงเยอะเลย เนี่ยก็คือมันตายฝ้ายก็จะเก็บออกทิ้งนะคะ เดี๋ยวเขาจะพาเพื่อนตายไป ตายเยอะกว่านี้เนาะ เดี๋ยวไฟจะพาเพื่อนๆดูนะคะ พอเรา จิ้มลงไปอาหารมันก็ไม่เย็นนะคะเพื่อนๆ อาหารมันไม่เย็นเหมือนรอบก่อนที่ไฟจิ้มให้ดูอ่ะ พอตัวด้วงเขาก็เริ่มมีการกระดุกกระดิกเกิดขึ้นเนาะ เนี่ย ก็เขาเริ่มยืดตัวค่ะ เริ่มกระดุกกระดิกยืดตัวนะคะ ส่วนตัวอาหารถามว่า ยังเย็นอยู่ไหมก็ยังพอมีนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวเนาะ ตัวนี้คือผู้รอดชีวิตจากรอบก่อนนะคะ อากาศมันหนาวมันก็ยังมีเย็นอยู่บ้าง แต่มันไม่เหมือนน้ำแข็งมีแอบเข้าฝักด้วยค่ะเพื่อน อากาศมัน ก็คือเหมือนมันลมไม่โกรกด้วยแหละไฟว่า เป็นแบบนี้ทุกกะละมังเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตายเนาะ ไฟว่าทำแบบนี้รักษาอุณหภูมิแบบนี้ค่อนข้างพอใจนะคะ ก็คือส่วนที่ตายที่เห็นก็คือจะเป็นพวกที่เก็บออกไม่หมดเนาะ เพราะว่าไฟขนย้ายเข้ามาได้2วันแล้วก็ลองทำคลิปให้เพื่อนๆชมดูนะคะ เนี่ย เขาก็จะเริ่มมีการกระดุกกระดิกเกิดขึ้น ซึ่งรอบก่อนที่ไฟถ่ายเป็น EP 52 ไปนะคะ เขาจะไม่กระดุกกระดิกเลย คือเขาจะนิ่งเหมือนช่วงเราน็อกน้ำแข็งเลยเนาะ แต่ตอนนี้คือมีแล้วก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆจาก 20 โลที่ คาดว่าน่าจะตายหมด ไฟว่าน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 15 โลนะคะ ก็ขอขุนสักนิดนะคะ แล้วก็รอส่งลูกค้าต่อไปนะคะ ก็คือดูก่อนว่าให้เขาแข็งแรงค่อยส่งลูกค้าเนาะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ไฟจะไม่คลุมเนาะ ตัวพลาสติก จะไม่คลุมนะคะ เพราะว่าแดดมันจะส่องตอนเช้า แต่ ตอนกลางคืนไฟจะใช้เสื่อเนี่ยที่วางอยู่ข้างนอกเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็คือจะเอาขึ้นคลุมนิดนึงนะคะ ตอนกลางวันก็ให้เขารับแดดปกติไปอ่ะ สำหรับ EP นี้นะไฟก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ส่วน ไฟก็ขอตัวเพื่อนๆ ไปทำกะละมังล่อแมลงก่อนนะคะ ก็คือไปทำกะละมังฆ่าแมงหวี่ก่อนเนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้กำลังใจไฟด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ